ไปเร็วๆ มันบาปนะ ของ
มาเราวันนี้ ระวังรถ
ขับรถนี่ขึ้นเด็ดอ่ะเห็นรู้เห็นรู้
ปุ้ยปุ้ย
ขับรถไปยกแล้ว
ไปไหนไปเลยดิ
โอ้ยเข้าบ้าน
เออไป
เอาเธอคือบ่ถ่าย
เอาเดี๋ยวจะถ่าย
เอา
ไม่ว่าใครจะมานั่ง
หมู
<laughs>
ไปถ่ายบอกตาน้ำบ่ เฮ้ย
อ่ะ
ถ่ายบอกตาน้ำอ่ะ
เนี่ยเขาหน่อยน้ำท่วม
เออ ต้องมาไล่เขาทอดเลย ไปถ่ายทั้งนี้ก่อน
เดี๋ยวจะพาไปดู บึงละหาร
ลุง ไปทางนั้นแหละ บ่อยไม่
ไป ตาน้ำ
ตาน้ำมาไปบ่อยมาก
ที่อยู่ท้ายหมู่บ้านเรา
ไปบ่อยแล้วตาน้ำอ่ะ
บ้านเรานี่จะตั้งอยู่ ติดกับ บึงละหารนาเป็นบึงที่ สามารถเก็บกักน้ำได้เยอะพอสมควรครับ เพราะว่าเส้นรอบวง ของบึงนี้อยู่ที่ประมาณ14 กิโล นี่ครับเป็นไง ที่เห็นไกลๆนู้น
เอาเขาใส่อะไรเนี่ยลุง
เป็นเขา
เนี่ยเท้าใส่กุ้ง
เขียว ไอ้ภูมิ
เขาได้บ่ล่ะได้บ่
นะ
ได้บ่
เดี๋ยวนะ
เอา
เราชี้ไปไหนล่ะ
เขายังบ่ทันได้ยามดอกเองไปโลด
ไหน
ตอนเช้าตอนเช้าเดี๋ยวสักเขาไว้ได้
ใส่
เนี่ยเท้า
กุ้ง กุ้งฝอยเนี่ยเท่าใส่กุ้งฝอย
เนี่ย
หอย
ให้เท่าเอาไปให้ถ้าได้กุ้งฝอยอ่ะอยาก
เท้าก็ไม่ไหน
ใครก่อน
ได้
เนี่ยเท้าก็ไม่ไหน
เมียเท่าเนี่ย
อ่า เราก็มาใส่กุ้งนี่
อ้าวบอกเขาเถอะ
เอาก็มึงก็บอกตัวบ่ได้รู้จักเขา
โอเคไป
เนี่ยเท่านั้นไว้เยี่ยมมันละ
นี่เรือ นี่เป็นอาหารตอนนี้
ไงบ่ป่า
อันนี้เขาใส่เขาบอกว่าใส่ดักกุ้งฝอยยาวไปนู่นเลยจ้ะ
อย่าลืมนะ นี่คือ เลี้ยงบ้าน
นี่คือ
โรงเรียนตอนนี้
หมู่บ้านเราอันนี้คือหมู่บ้านเรา
ช่วงนี้ปิดทำการ
วิวสวย อันนี้ช่วงประมาณ5 โมงเย็นนะจ๊ะทุกคนบรรยากาศดี
ไม่ค่อยมี ลูกค้าจะเปิดทำการอีกทีก็น่าจะเป็นสงกรานต์หมด
หาลมมา
ไหลเข้ามาเนี่ยตรงนั้นก็ตรงน้ำแล้วนะ
โอ้ เข้าเยอะเลยนะเนี่ย
ตรงน้ำแล้วไหลเข้ามาท่วมนา